สวัสดีครับ วันนี้พามาแก้ไข Printer Brother t สามร้อย นะครับ หน้าจอขึ้นฟ้อง Ink Box Full นะครับผม ดูที่หน้าจอเลยนะครับ นี่นะครับ Ink Box Full นะครับผม เดี๋ยววันนี้เราไปแก้ไขกันนะครับ อาการนี้ง่ายๆนะครับทำตามผมได้เลยนะครับผม การนี้ก็คือฟ้องซับหมึกเต็มนะครับ เราแก้ไขเองได้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เรากดไปที่ปุ่มเมนูโมโนแล้วก็เมนูนะครับทำตามผมเลยนะครับ เมนูโมโนเมนูนะครับผม พอเรากดเข้าโหมด ตรงนี้แล้วนะครับ หน้าจอก็จะฟ้องเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าจะมีไฟสีส้มขึ้นจุดนี้นะครับผม แปลว่าเราเข้าโหมดสำเร็จนะครับผม พอเราเข้าโหมดเสร็จแล้วนะครับ หน้าจอขึ้นแบบนี้ไม่ต้องสนใจนะครับ ให้เรากดไปที่ปุ่มบวกนะครับ กดไปหาเลขแปดนะครับ กดไปเลยหาเลขแปดนะครับ พอเจอเลขแปดแล้วนะครับ ก็กดโอเคนะครับผม แล้วก็กดไปอีกนะครับ กดไปหาเลขศูนย์นะครับ นะครับ พอเห็นเลขศูนย์แล้วก็กดโอเคนะครับผม หน้าจอก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับผมก็ให้เราใช้ปุ่ม Color นะครับ หรือว่าโมโนก็ได้นะครับ เลื่อนไปหาคำว่า Fuzzing นะครับ เลื่อนไปเรื่อยๆตามผมเลยนะครับ นี่นะครับ เราจะตัวนี้ก็ได้หรือว่าตัวนี้ก็ได้นะครับ เราเคลียร์ตัวไหนตัวหนึ่งมันก็จะเป็นศูนย์ทั้งหมดนะครับ พวกนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเคลียร์ตัวนี้นะครับ พอเราเห็นตัวนี้แล้วนะครับ เราก็กดไปที่ปุ่มบวกนะครับ กดไปหาเลขสองนะครับสองนะครับ แล้วก็โอเคนะครับ แล้วก็กดบวกนะครับ ไปหาเลขเจ็ดนะครับ เลขเจ็ดนะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ แล้วก็กดไปหาเลขแปดนะครับ ปุ่มบวกนี่นะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ แล้วก็กดไปหาเลขสามนะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับผม ทีนี้พอเรากดครบสอง เจ็ด แปด สามแล้วนะครับ หน้าจอก็จะเด้งกลับมาหน้านี้นะครับ ก็ให้เราเข้าไปใหม่นะครับ เมนูโมโน เมนูเข้าโหมดใหม่นะครับผม ตอนนี้ก็คือเราได้เคลียร์ไปแล้วหนึ่งตัว มันจะเหลืออีกหนึ่งตัวนะครับ ก็เข้าไปเลยนะครับ เมนูโมโน เมนูนะครับผม พอหน้าจอขึ้นมาแบบนี้ไฟติดสีส้มแบบนี้แล้วนะครับ ก็ให้เราเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ กดปุ่มเลขแปดนะครับ กดไปหาเลขแปดนะครับ นี่ครับ พอเห็นเลขแปดก็กดโอเค แล้วก็กดไปหาเลขศูนย์นะครับ นี่นะครับ ก็กดโอเคนะครับ แล้วก็เลื่อนไปหาตัว P U R G E นะครับ เดี๋ยวผมจะให้เราดูตัวที่เราเคลียร์ไปเมื่อกี้นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมเป็นศูนย์แล้วนะครับ เป็นศูนย์แล้วนะครับ ที่เราเคลียร์ไปเมื่อกี้นะครับผม ทีนี้เราจะมาเคลียร์ P U R G E ตัวนี้นะครับผม เป็นตัวนี้นะครับ ก็ทำการเคลียร์เลยนะครับ ถ้าเราเคลียร์แค่ตัวที่ตัวแรกนะครับ มันจะไม่หายนะครับ เราต้องมาเคลียร์ตัวนี้ด้วยนะครับ เคลียร์สองตัวนะครับ ก็ทำการกดไปเลยนะครับ สอง เจ็ด แปด สาม นะครับ ก็กดไปหาเลขสองนะครับ โอเค แล้วก็กดไปหาเลขเจ็ดนะครับ แล้วก็กดโอเค แล้วก็กดไปหาเลขแปดนะครับ แล้วก็กดโอเค แล้วก็กดไปหาเลขสามนะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับผม พอเรากดเคลียร์เสร็จทั้งสองตัวนะครับ หน้าจอก็จะขึ้น Machine Error สี่หก นะครับ ไม่ต้องสนใจนะครับ ให้เราปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่นะครับ ผมทำการปิดเครื่องนะครับ แล้วก็เปิดใหม่นะครับ เปิดขึ้นมาเครื่องก็จะหาย Error Ink Box Full นะครับผมพอเราเคลียร์เสร็จเรียบร้อยเราก็ปิดเครื่องเปิดใหม่นะครับ ปิดที่สวิตช์นะครับ หรือว่าจะถอดปลั๊กก็ได้นะครับ นะครับ รอให้มันขึ้นมาหน้าปกตินะครับ อันนี้ก็คือสอนแบบทุกขั้นตอนเลยนะครับ หรือเราจะเข้าโหมดอีกวิธีหนึ่งก็คือกดปุ่มเมนูค้างไว้ แล้วก็เปิดสวิตช์นะครับ ปิดเครื่องอะไรเรียบร้อยแล้วก็กดปุ่มเมนูค้างไว้แล้วก็เปิดสวิตช์นะครับ อันนี้ก็เข้าโหมดอีกวิธีหนึ่งนะครับ แต่ไม่ต้องสนใจครับ ทำตามผมตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ ทำเสร็จก็หายนะครับ ถ้าใครเครื่องใครขึ้น error แบบนี้ครับ รับรองหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เดี๋ยวรอเครื่องมัน warm เสร็จก่อนนะครับนี่เห็นไหม เครื่อง warm เสร็จแล้วนะครับ หน้าจอก็จะกลับมาปกตินะครับ ก็สามารถใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวลอง test ดูเลยนะครับนี่นะครับ test ออกมาแล้วนะครับ หมึกออกไม่ครบนะครับ เครื่องนี้ค่อนข้างจะสีค่อนข้างจะเพี้ยนนะครับ ดูแล้วนะครับ แปลว่าลูกค้าสั่งล้างเยอะนะครับ สีไม่ออกสั่งล้างเยอะ ซับหมึกเลยเต็มนะครับ โอเคแล้ว สาเหตุนี้แล้วผมไปแก้ไขอีกทีนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ